อัลเบิร์ต ชไวเซอร์ บทเรียนชีวิตจากผู้อุทิศตนเพื่อมนุษยธรรม สวัสดีผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวของบุคคลพิเศษที่เป็นแบบอย่างของการอุทิศตนเพื่อมนุษยชาติ ท่านคืออัลเบิร์ต ชไวเซอร์ ผู้ได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพในปี 1952 และเป็นแบบอย่างของการใช้ชีวิตเพื่อรับใช้เพื่อนมนุษย์ จุดเริ่มต้นของชีวิตที่พิเศษ ชไวเซอร์เกิดในปี 1875 ที่เมืองไกเซอร์เบิร์ก ซึ่งในขณะนั้นเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิเยอรมัน ความสามารถที่หลากหลายและน่าทึ่ง 1. นักดนตรีผู้เชี่ยวชาญ ชไวเซอร์เป็นนักออร์แกนที่มีชื่อเสียงระดับโลกและเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านดนตรี 2. นักเทววิทยาและนักปรัชญา ท่านสำเร็จปริญญาเอกด้านปรัชญาและเทววิทยาและเขียนหนังสือสำคัญเกี่ยวกับศาสนาและปรัชญาหลายเล่ม 3. แพทย์ผู้เสียสละ ในวัย 30 ปีท่านตัดสินใจเรียนแพทย์เพื่อไปช่วยเหลือผู้คนในแอฟริกา การตัดสินใจครั้งสำคัญ ในขณะที่มีชื่อเสียงและความสำเร็จในยุโรป ชไวเซอร์ตัดสินใจที่จะทิ้งทุกอย่างเพื่อไปเป็นแพทย์ในแอฟริกาโดยท่านกล่าวว่า ผมตัดสินใจที่จะอุทิศช่วงที่เหลือของชีวิตเพื่อรับใช้มนุษยชาติโดยตรง บทเรียนแห่งการพัฒนาตนเอง 1. การไม่หยุดเรียนรู้ แม้จะประสบความสำเร็จในหลายด้านแล้ว ชไวเซอร์ก็ยังเลือกที่จะเริ่มต้นศึกษาวิชาแพทย์ในวัย 30 ปี 2. การกล้าที่จะเปลี่ยนแปลง ท่านกล้าที่จะละทิ้งความสะดวกสบายและชื่อเสียงในยุโรปเพื่อไปทำงานในสภาพแวดล้อมที่ยากลำบาก 3. ความมุ่งมั่นต่อเป้าหมาย ชไวเซอร์ทำงานในแอฟริกาเป็นเวลากว่า 50 ปีแม้จะเผชิญกับความยากลำบากและอุปสรรคมากมาย ปรัชญาชีวิตที่น่าประทับใจ 1. ความเคารพต่อชีวิต ปรัชญาสำคัญของท่านคือการเคารพชีวิตทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือสิ่งมีชีวิตอื่น 2. การรับใช้ผู้อื่น ท่านเชื่อว่าความสุขที่แท้จริงมาจากการได้ช่วยเหลือผู้อื่น 3. การลงมือทำ ชไวเซอร์เน้นย้ำว่าการกระทำสำคัญกว่าคำพูด แรงบันดาลใจสำหรับคนรุ่นใหม่ เรื่องราวของชไวเซอร์สอนเราว่า ไม่มีคำว่าสายเกินไปสำหรับการเริ่มต้นใหม่ ความสำเร็จที่แท้จริงวัดจากการช่วยเหลือผู้อื่น ความรู้และความสามารถควรถูกใช้เพื่อประโยชน์ของส่วนรวม การอุทิศตนเพื่อผู้อื่นนำมาซึ่งความสุขที่แท้จริง มรดกที่ทิ้งไว้ให้โลก โรงพยาบาลที่ชไวเซอร์ก่อตั้งในประเทศกาบอง ยังคงให้บริการประชาชนจนถึงปัจจุบันและแนวคิดเรื่องความเคารพต่อชีวิตของท่านยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนทั่วโลก อัลเบิร์ต ชไวเซอร์เป็นตัวอย่างที่ดีของการใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย ท่านพิสูจน์ให้เห็นว่าความสำเร็จที่แท้จริงไม่ได้วัดจากเงินทองหรือชื่อเสียง แต่วัดจากการที่เราสามารถทำประโยชน์ให้กับผู้อื่นและสังคมได้มากน้อยเพียงใด ในยุคที่ผู้คนมักจะมุ่งแสวงหาความสำเร็จส่วนตัว เรื่องราวของชไวเซอร์เตือนใจเราว่า การอุทิศตนเพื่อผู้อื่นสามารถนำมาซึ่งความสุขและความพึงพอใจที่ยิ่งใหญ่กว่า ขอให้เราทุกคนได้นำแบบอย่างของท่านไปปรับใช้ในชีวิตเพื่อสร้างโลกที่ดีกว่าสำหรับทุกคน ขอบคุณที่รับฟัง และหวังว่าเรื่องราวของอัลเบิร์ต ชไวเซอร์จะเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกท่านใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าและมีความหมายมากยิ่งขึ้น